โลโลอะไรวะ เออช่างแม่ง
โลโลฮาคุโจไง
อ้าว ไหนวะอ่านตรงไหนวะ
ชื่อมันไง ชื่อมันเหมือนโรนัลโดแล้วก็จะอ่านเป็นโรนัลโดแบบโร
โลโลอาโซ
โลโซโล
เหี้ยเนี่ย
โลไง
ไง
แอมนูบ
แอมนูบเขาบอก
ก็จบ
科学が真実を解き明かす。
แอมนูเบอร์ โกจอบ
ก็จบ
จุ๊บจุ๊บเนี่ยอ่านว่าจุ๊บมั้ยน่ะ
ก็จุ๊บไง
พรุ่งนี้โซนี่จะประกาศอะไรวะ
ไม่ทำแม่งละเพห้า
ก็บอกว่าโซนี่เผย
รำคาญคนไทยไม่ทำแม่งละ
PS6 จะใหญ่กว่าพ่อมึงอีกไอ้สัตว์
โกรธใครอ่ะ
พอดีไม่เวิร์ก
โอ้ยที่ฮาจะตายอยู่แล้วอ่ะ
นี่ไง ไล่จีบมันอยู่
โอ้ใส่ลูกไม้ด้วยเตียแหม
เฮ้ยเฮ้ยไม่ว่าน้องไม่ว่า
อะไรอะไรไปนะ
ร่วงอยู่ร่วงเห็นเสื้อลูกไม้เลย
โอ้พลาดละ
มันมีสองจอเงี้ย
เฮ้ยกูก็มีหลายจอนะ
เอ้ย กูเคยทบทวนดูหนัง7จอด้วยไหม
โหโคตรจอกเลย
<laughs> จอเหี้ยไอ้สัส
จะเข้าห้องน้ำแล้วเกมฟาวตลอดเลยเขาบอก
เออฮิวฮิวฮิวเลอร์ยืนเฉยเฮ้ย
<laughs> ดูคามเลิฟอยู่
ไอ้เหี้ย
อุ้ยแรงอ่ะด้วยเนี่ย
ใครหนอรักเราเท่าทีวี 4K
科学の進歩も犠牲はつき
ไอ้เหี้ยตบบ้า
มีคนอยู่ข้างหลัง
位置につけ。
ไหนวะ
ตบบ้าไง
นั่นไงซอมบ้า
วาร์ปไปไหนกัน
ว่าไปในใจเธอ
วับหนีไงพวกกระจอก วับถูกใจ
นายฉุกเฉิน
นายฉุกเฉิน
<laughs> รู้ไหมวะ
มาแค่นะ สักหน่อย
หมอติดเป้งนั่นเองนะครับผม ใครมันตั้งชื่อให้คิดว่าเป็นหมอเป้ง
เป้งไง
คนที่มาสายโอ้ยมังกรไอ้สัตว์
เรียบร้อยเฮียสวนมังกร โหโคตรโหดไอ้เหี้ยเขาปาดใครวะน่ะเกนจิไอ้สัตว์ปาดไม่ได้
มันแปลงเป็นลิงทำไมวะ
กดผิดเปล่า
ไอ้เหี้ยอันตีอย่างเก๋าเลยสัตว์เกนจิ
อะแบงอารมณ์กระแรงอยู่ไหนลงกระแรงมิวสิก
ลงหลังเจ้ ไม่น่ารอดไม่มีวาร์ปกลับมั้น่ะ
มีแต่กราฟวับนะครับผม
เฮ้ยบัฟเตียนบัฟเตียน
โอ้ยที่มันดูดกระสุนเละเทะเลย บัตเตียนบัตเตียน
ยกใครวะน่ะ
จอก
โอ้ยพี่ใครอ่ะ
โดนแฮกด้วยเหรอ
นี่แหละไม่กระจอกตรงนี้
อีก3 เมตรเองคุณผู้ชม
仕切り直すだけだ。どうということはない。
เข็นเข้าไป
เออโลโลโนอาร์โลโล ยังไงยังไงเหลือมึงกับทหารยังไง
ไปเกียด
เฮ้ยมันแฮกกู
เข็นเข้าไป
ไปตื่นเต้นสิจ๊ะ
วิ่งตามบอลฮิวไป
ตามอะไรนะ
再生機能を強化。
จับ คนช้าอีนาย
นายนภัส
พัดทำไมอ่ะ
ร้อนเลย
น้องดีบัฟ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 อยู่
ที่อย่างแรงไอ้ ชักชวนหนังเจ็บจอ สัตว์
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ยืนยืนยืนเออ
คำเลิฟอย่างโหดบอกเลยเกมนี้ Play of the Game เป็นของคามเลิฟนั่นเองครับ
มึงจะวาร์ปไปไหนมึงจะวาร์ปไปไหน
วาร์ปอะไร วาร์ปกลับที่เดิม มันหมดหนทางแล้วบอลว่าไง
มันก็ต้องแบบมีนิดนึงน่ะ
私のしたの。
โอ้แตก
ขวาสุดใครเออ
ตายล่างก่อน
ไอ้บัตเตียนจะตายบัตเตียนตาย เออ
คำเริ่มฮิวหน่อย
ไวไทเกอร์ยังไง
เรียวโตเซเซีย
โหดจริงๆ ตั้งชื่อคลิปว่าวันนี้ว่าน้องเสียลูกไม้นะครับผม
โอ้โห
เฮ้ยไหนวะทันดูอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ทัน